สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะได้เวลาแล้วนะคะ กับรายการสดตรงนี้วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะแซ่บทูเดย์ค่ะ วันนี้อยู่กับพี่กอฟแล้วก็ชมพู่ค่ะ
ช่วงนี้
อะไรอ่ะ ทำไมเงียบไปตกใจหมดเข้ารายการแล้ววันนี้
<laughs> กำลังจะบอกว่ากำลังในใจว่าจะเตือนเรื่องอะไรดี
หลายเรื่องเหลือเกินเนาะ
ระหว่างหน้าฝนกับโควิด
โควิดกลับมาแล้ว
คือโควิดกลับมารุนแรงมากคุณผู้ชมครับช่วงนี้นะฮะเขาบอกว่ามีผู้ป่วย
ใช่ค่ะ
โควิดเนี่ยมากกว่าไข้หวัดใหญ่มากกว่าถึง7 เท่า
7 เท่าแล้วนะคุณผู้ชม
มีผู้ป่วยทั้งหมดฮะ 43,213 รายในตอนนี้ฮะ
เพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจนะคะเขาก็เตือนแล้วว่าโควิดจะกลับมาอีกในปีนี้นะคะแต่อาจจะแบบว่าเรามีภูมิต้านทานแล้วเนาะอาจจะไม่รุนแรงแต่มันก็สามารถแพร่กระจายได้และในกลุ่มคนที่อ่อนแอนะอย่างเช่นผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับทางเดินหายใจอยู่แล้วหรือว่าเด็กเล็กนะคะก็ต้องระวังแนะนำว่าให้ตรวจ
ครับ
ชุดตรวจโควิดหรือบางบ้านถ้าเอาปลอดภัยแบบบ้านชมพู่นะเอาแบบที่ตรวจ3ช่อง4ช่องเลยจะได้รู้ด้วยว่าถ้ามีไข้แล้วไอเนี่ยเป็นแบบสายพันธุ์ A สายพันธุ์ B หรือว่าอย่างอื่นหรือเปล่านะคะจะได้ป้องกันไว้ได้เนาะ
ก็อย่าประมาทนะครับยังไงเขาก็ยังเข้าปอดเราได้อยู่
ถูกต้องไปสถานที่ที่คนเยอะๆสถานที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยก็ใส่แมสเอาไว้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวผมพาไปข่าวแรกนะครับเป็นเหตุการณ์น่าตกใจมากๆครับมีเหตุการณ์ดินยุบบริเวณที่เขามีการสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มเหตุการณ์ครั้งนี้ฮะทำให้คนงานครับตกลงไป1รายด้วยกันครับ คุณผู้ชมครับเที่ยงวานนี้นะฮะคนทำงานในโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีส้มนะฮะช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยฮะพากันขวัญผวานะครับเพราะว่ามีเหตุการณ์ดินยุบตามภาพที่เห็นเนี่ยครับ คนงานฮะ หนีไม่ทันนะฮะเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นระหว่างที่เขากำลังปฏิบัติงานอยู่สุดท้ายก็ตกลงไป1คนนะครับความลึกประมาณเกือบ20 เมตรด้วยกัน ทราบชื่อภายหลังนะฮะชื่อว่านายสราวุธ จันทสนอายุ33 ปีครับเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษนะฮะ หลังจากเกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริครับก็โหนสลิงลงไปช่วยนะฮะแต่ว่าการช่วยเนี่ยคุณผู้ชมครับ มันไม่สำเร็จครับเพราะว่าหลังจากที่ลงไปประมาณสัก10 เมตรนะฮะ มันเป็นบริเวณตรงนั้นมันเป็นดินเหนียวครับ
ค่ะ
ก็ได้แค่พยายามตะกุยดินที่จะเข้าไปช่วยแล้วก็เปิดช่องอากาศให้ผู้ที่เคราะห์ร้ายเนี่ยได้หายใจ เพื่อนร่วมงานนะครับที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าตอนนั้นน่ะมีคนงานอยู่บริเวณนี้ครับประมาณ 7-8 คน ทุกคนนะครับก็อยู่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ของตัวเอง ผู้ที่ประสบเหตุนะฮะกำลังขันน็อตเพื่อปิดเครื่องจักรแล้วก็จะไปพักกลางวันกันแต่ว่าจู่ๆคุณผู้ชมฮะ ดินนะครับมันเกิดการสไลด์ แล้วก็ยุบตัวลงไปครับความลึกก็ร่วมๆ20 เมตรได้นะฮะคนงานทุกคนรู้สึกตกใจมากทำอะไรไม่ถูกครับก็รีบโทรศัพท์นะครับไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับตัวเขาเองเนี่ยเพิ่งมาทำงานที่นี่ได้ประมาณสัก10 วัน
ค่ะ
เขาบอกว่า เอาจริงๆแล้วอ่ะมันไม่มีสัญญาณเลยนะ ว่ามันจะมีดินสไลด์แบบเนี้ยเพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยมันก็มีฝนตกลงมาหนักนะ
ค่ะ
แต่มันก็ไม่มีอะไรที่มันแบบบอกมาว่าอาจจะเกิดเหตุได้ ตัวเขาเองรู้สึกเสียใจมากๆกับเหตุการณ์นี้นะครับ ทางด้านผอ.เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับก็บอกว่าหลังจากที่ได้รับการแจ้งเหตุนะครับก็รีบมาทันทีพยายามหาแนวทางการช่วยเหลือนะครับก็ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ที่ทำก็คือพยายามป้องกันฮะไม่ให้ดินเนี่ยถล่มลงไปเพิ่มเติมอีกนะครับ ตอนนี้จากการที่ดูบริเวณที่เกิดเหตุนะครับคาดการณ์ว่าด้านใต้เนี่ย หมายถึงใต้ดินเนี่ยนะฮะมันเป็นดินเลนแล้วก็เป็นทราย
ค่ะ
อาจจะทำให้เกิดการทรุดตัวได้ง่ายมันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา
อืม
การช่วยเหลือครับก็ช่วยกันมาตั้งแต่เย็นเมื่อวานนะฮะจนข้ามคืนมาสู่วันใหม่เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เร่งมือครับแล้วก็ทำทุกวิถีทางนะฮะ ทางด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยยูซ่านะครับก็นำเครื่องสแกนเนอร์ อันที่เป็นสแกนภาพจำลองภาพ3มิติครับนะฮะเป็นเลเซอร์มาช่วยค้นหาอยู่ก็พบว่า ผู้ประสบภัยเนี่ยอยู่ ลงไปประมาณ19 เมตร
โอ้โฮลึกมากๆ
ยังนำขึ้นมาไม่ได้นะครับเพราะว่าการช่วยเหลือเนี่ยระหว่างช่วยดินมันก็ยังไหลลงไปเรื่อยๆเหมือนกันก็พยายามตักดินฮะแล้วก็สูบน้ำขึ้นมาเรื่อยๆพยายามจะเติมอากาศเข้าไปเพราะว่า อากาศมันน่าจะเบาบางมากเวลาแถวๆนั้นนะครับ ความคืบหน้าช่วงเช้าวันนี้ครับเวลาประมาณสัก6 โมงเช้าเนี่ยก็ขุดลงไปได้สัก 5-6 เมตรละ แต่ว่าระหว่างที่ช่วยอยู่คุณผู้ชม ไอ้รถเครนไฮดรอลิกนะฮะขัดข้องฮะ
อืม
ก็ต้องเอาคันใหม่มาเปลี่ยนนะครับก็ยังพยายามกันอยู่นะตอนนี้นะ
ค่ะ
ณตอนนี้นะฮะ
ยังช่วยขึ้นมาไม่ได้นะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
ยังครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วคุณผู้ชมเหตุการณ์แปลกๆก็เกิดขึ้นบางทีใต้ดินเราอาจจะเกิดการเคลื่อนตัวได้เสมอนะในตอนนี้ต้องระมัดระวังเมื่อกี้เล่นโทรศัพท์อยู่ในรถก็เห็นว่า พระรามสองก็มีเศษปูนหล่นลงมาอีกแล้ว
เหรออีกแล้วเหรอ่
ใช แต่ไม่ได้เยอะมากแต่รถก็ขับหลบกันอยู่
โอ้
ก็เกิดอะไรได้ทุกวันเลยคุณผู้ชมค่ะ อ่ะมาที่เรื่องต่อไปอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมชาวบ้านเดือดร้อนหนักมากๆเลยนะคะที่ชุมชนวัดน้อยนอกตำบลบางกระสออำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะทางเดินบริเวณริมคลองคุณผู้ชมมีการทรุดตัวอย่างหนักเลยตอนนี้เสาไฟฟ้าเอียงนักเรียนคนชราและผู้ป่วยติดเตียงตอนนี้นะคะไม่สามารถสัญจรได้และยังไม่หยุดยังทรุดตัวลงเรื่อยๆยิ่งหนักขึ้นหลังจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะเขาบอกว่าหวั่นว่าอีกไม่นานเนี่ยน่าจะพังลงไปในคลองทั้งหมดอยากให้มีการเร่งแก้ไขโดยด่วนค่ะ เนี่ยค่ะดูตามภาพเลยนะคะนี่คือภาพของเขื่อนซีเมนต์ ริมคลองบางกระสอบริเวณหลังวัดน้อยนอกนะคะซึ่งมีสภาพทรุดเอียง
ครับ
อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะห่างจากปากคลองออกแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณ300 เมตร จุดที่เอียงเยอะๆเนี่ยนะคะเป็นสันเขื่อนกว้างค่ะประมาณ80 เซนสันเขื่อนพบรอยแตกร้าวของคานปูนค่ะแล้วก็เอียงลงไปบริเวณทางคลองเนี่ยนะคะประมาณ45 องศา และทางเดินก็ทรุดตัวลงไปประมาณ80 เซนค่ะนอกจากนี้เสาไฟฟ้าส่องสว่างก็ยังเอียงไปตามๆกันนะคะจนสันเขื่อนตอนนี้ใกล้จะล้มแล้วคุณผู้ชม
โอ้น่าเป็นห่วงนะ
ชาวบ้านบอกว่าจริงๆทางเดินมันเริ่มเอียงมาหลายวันละแต่เมื่อวานนี้หนักเลยค่ะคือล้มลงมาหนักมากจนทางเดินเนี่ยเริ่มร้าว เพราะว่าฝนตกหนักลงมาตลอดค่ะและในชุมชนนี้นะคะเขาใช้ทางนี้สัญจรเยอะมากแล้วด้านในนะก็มีผู้ป่วยติดเตียงด้วยมีคนแก่หลายคนที่ต้องใช้ทางเข้าออกนี้นะคะเพื่อไปทำงานมีเด็กที่ต้องใช้ทางนี้เพื่อเดินไปโรงเรียนด้วยค่ะ
ครับ
โดยชาวบ้านในพื้นที่ยังบอกว่าไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร เขาบอกว่าน่าจะมีการแบบว่าแผ่นดินไหวหรือเปล่าก่อนหน้านี้หรือ ไม่ได้ตอกเสาเข็มค้ำยันไว้ตอนก่อสร้างหรือไม่
อ๋อ
เขาก็
เออมันเป็นไปได้ทั้งสองสาเหตุแหละ
วิเคราะห์กันนะ ใช่ค่ะ
อืม
เขาบอกตั้งแต่ช่วงแผ่นดินไหวเนี่ยค่ะตอนนั้นที่มีการสั่นสะเทือน
มันอาจจะเคลื่อน
ก็มีการเอียงแล้วล่ะแต่ยังไม่มาก
อืม ครับ
ค่อยๆค่อยๆจนเนี่ย 2-3 วันที่ผ่านมาฝนตกหนักพายุเข้านะคะเขาก็เริ่มเอียงลงไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ตอนนี้ด้านส่วนการโยธาเทศบาลนครนนทบุรีนะคะก็เปิดเผยตามหลักวิศวกรนะคะก็พบว่าทางที่ทรุดตัวลงไปเนี่ยมีระยะประมาณ30 เมตรหลังจากนี้เขาก็จะรีบนำทีมวิศวกรมาร่วมพูดคุยกันค่ะกับผู้รับเหมาด้วยนะมาดูกันว่าสาเหตุที่แท้จริงมันเกิดจากอะไรกันแน่คุณผู้ชมส่วนการแก้ปัญหาณตอนนี้นะคะทางเทศบาลจะดำเนินการติดป้ายบอกก่อนว่าจุดนี้เป็นเส้นทางอันตรายตอนนี้ ห้ามใช้ผ่านทางนะคะ ส่วนการเข้าออกของชาวบ้านจะเร่งให้ทางวัดตรงบริเวณนั้นมีวัดอยู่นะคะจะให้วัดได้เปิดทางเพื่อให้ชาวบ้านได้เข้าออกชั่วคราวก่อน
ครับ
ก็อย่าเดินผ่านดีที่สุดเราไม่รู้ว่ามันจะทรุดลงไปเมื่อไหร่
ระวังหน่อย เป็นห่วงพิเศษคือเด็กๆต้องเดินไปเรียนตอนเช้าเนี่ย่
ใช
เออ
เนี่ยกำลังประสานในเรื่องของทางเข้าออกวัดอยู่
ครับ
ถ้าเปิดตรงช่วงวัดได้ก็ใช้ตรงนั้นชั่วคราวไปก่อนแล้วซ่อมให้เสร็จปุ๊บแล้วค่อยกลับมาใช้ดังเดิมนะคะ อืม
เดี๋ยวผมพาไปดูการแก้เผ็ด ของเพื่อนบ้าน
โอ้โห
การแก้เผ็ดครั้งนี้ แหมมันไม่รู้มันเกินเลยไปหรือเปล่า
มีใครแพ้มีใครชนะไหม หรือว่า
สุดท้ายเจ้า
เจ้าทั้งคู่
<laughs> ทั้งคู่กำลังพูดถึงคอนโดฮะคอนโดเนี่ยหลายๆที่เนี่ยเขาไม่ได้เป็น
ค่ะ
pet friendly เนาะ
ค่ะ
เขาก็จะห้ามฮะห้ามเลี้ยงสุนัขห้ามเลี้ยงแมว
เขาบอกมีเฉลยช่วงแผ่นดินไหวเยอะมากเลยนะ คอนโดที่ห้ามเลี้ยงสัตว์อะแต่อุ้มลงมากันทั้งฟลอร์เลย
<laughs> อุ้มลงมาไง ใช่
ค่ะ
ที่นี่นะฮะเขาก็มีกฎว่าห้ามเลี้ยงฮะแต่ปรากฏว่ามีบางห้อง
อืม
แอบเลี้ยง
ค่ะ
พอแอบเลี้ยงปั๊บคนเขาก็จะจับได้
อืม
เขาก็จะมีการไปบอกนิติเนาะว่าห้องนี้แอบเลี้ยงไปดูแลให้หน่อยเพราะว่าอะไรบางทีก็เห่าเสียงดังบางคนเขาก็ไม่ชอบ
อืม ค่ะ
บางคนก็แพ้ขน
อืม
บางคนเลี้ยงลูกบางคนเนี่ยมีลูกใช่ไหมฮะไอเห็บกับสุนัขอ่ะ
อืม
มันก็มากัด
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าเขาบอกว่าหลังจากแจ้งไปแล้ว
ค่ะ
มันก็ไม่มีอะไรคืบหน้า
อืม
ก็เลยอ่ะเอาอย่างนี้ละกัน ในเมื่อห้ามแล้วห้ามเลี้ยงสุนัขห้ามเลี้ยงแมวแล้วเขายังทำได้งั้นฉันเลี้ยงบ้างดีกว่า
อ่ะให้มันเจ้าๆกันไป
เจ้าๆกันไปแล้วก็จะเลี้ยงในห้องพื้นที่มันไม่พอ
ค่ะ อืม
เลี้ยงมันหน้าลิฟต์ไปเลย
เอ้า
ได้ไหม
ไม่ได้จิมันไม่ได้อยู่แล้วเขาเลี้ยงอะไรล่ะ
ยิ่งกว่าสุนัขอีก มาเป็นคู่
มาเป็นคู่นก
นก
นกอ่ะนกมันต้องอยู่ตัวผู้ตัวเมียที่บ้านดิฉันก็เลี้ยงเป็นคู่
มันก็ดูน่ารักนะ
เออใช่
ไปดูซิว่าน่ารักหรือเปล่านะคุณผู้ชมเชิญฮะ
อ่านมาดูซิค่ะ โอ้โห อุ้ยตัวใหญ่ด้วย
ก็ ผมรักสัตว์ครับ เห็นห้องข้างๆเขาบอกเขารักสัตว์ ผมก็เลยเอาสัตว์ผมมาเลี้ยงด้วยครับ วันนี้เอามา2 ตัวพอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะเอามาอีกสัก4แล้วกัน เอาไอ้ตัวใหญ่กว่านี้แล้วกันเพราะว่าวันนี้เอามาไม่ไหวอ่ะไอ้ตัวที่มันใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ลูกน้องช่วยแบกมาแล้วกัน เดี๋ยวคอยดู จะปล่อยให้เต็มโถงลิฟต์นี่เลย
มี 2 feeling นะชมพู่นะ
อุ้ย
feeling แรกก็คือหนาว ก็ขดตัวตามหน้าประตู
ค่ะ
เนาะ feeling ที่2คือเอ๊ะ หลังประตูนี้มีอะไรอยู่บ้างหนอ
เหมือนจะได้กลิ่นอะไรบางอย่างซึ่งเป็นอาหารหรือเปล่า
<laughs> นะฮะคลิปนี้นะครับถูกแชร์บนโลกโซเชียลนะครับจาก
โอ้ย
Facebook ของท่านท่านหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มีข้อความครับบอกว่าการแก้เผ็ดระหว่างลูกบ้าน กับลูกบ้าน เรื่องของเรื่องก็คือว่าคอนโดของฉันเนี่ยขอห้ามเลี้ยงสัตว์แต่มีบางคนยังแอบเลี้ยงอยู่เนาะลูกบ้านหลายคนได้รับความเดือดร้อนทั้งกลิ่นทั้งเสียงเห่าทั้งเห็บหมัด แจ้งนิติก็ไม่ได้ผลก็เลยนี่เลยเจอนี้เข้าไปถ้าเธอเลี้ยงหมาฉันจะเลี้ยงงูไม่เลี้ยงในห้องเลยนะเลี้ยงมันตรงโถงลิฟต์นี่แหละ อยากจะให้พาหมาแมวออกมาซะหน่อยน้องงูจะได้แสดงความรักด้วยการกอดแน่นๆให้น้องหมาได้ปลื้มใจจนร้องไม่ออกในเมื่อนิติจัดการไม่ได้ฉันก็ขอเลี้ยงบ้างก็แล้วกัน
อืม
เห็นแล้วนึกถึงซาฟารีเวิลด์อันนี้คนที่โพสต์นะคนที่โพสต์คงไม่ใช่คนที่เอามาปล่อยหรอก
อุ้ย
น่าจะเป็นห้องอื่นอะมาเห็นเนี่ยแล้วก็แบบเอ้าดูสิอะไรกันเนี่ยนะฮะสุดท้ายเรื่องนี้มีทางออกครับนะฮะ เจ้าหน้าที่ตำรวจครับมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยทั้งหมด13 คน
โอ้โหกับงู2 ตัว มันตัวใหญ่อะคุณผู้ชม
ใช่มันตัวใหญ่มาก
ใช่
นะครับก็มาช่วยกันจับไปแล้วก็มีการพูดคุยกันสุดท้ายมีการจ่ายค่าปรับฮะทั้งเจ้าของสุนัขและเจ้าของงูคนละ 10,000 บาท
อ้าว
เอา
แพ้ทั้งคู่
แพ้ทั้งคู่เจ้า
เจ้า
ทำไมพูดคุยกันไม่ได้นะอยู่ๆก็เสียคนละ 10,000
พูดคุยแล้วหรือเปล่าหนูว่าเบื้องต้นคงแจ้งคง
ก็ ไม่ก็อย่างที่เขาบอกเขาก็แจ้งนิติไปแล้วไง
แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วสุดท้ายก็มาเสียคนละ 10,000
แล้วต้องเอาออกไปด้วยนะ
ต้องเอาออกสิ
เลี้ยงไม่ได้
ไม่ได้เขาไม่อนุญาต
แล้วหลังจากเนี้ย เปิดเข้าห้องแกลกเวลาเข้าบ้านพร้อมกันอะ เราจะสนิทใจกับเพื่อนบ้านไหม
ไม่สนิทใจ จะอยู่กันยังไง
ความสุขอะเนาะมันหายไปอะ
และ แกล็ก
มีอีกเปล่า วันนี้จะมีอะไรอะ จระเข้น้อยอะป่ะ
ระแวง ระแวงเนาะ ค่อยๆคุยกันครับก็เข้าใจแหละว่าคุยกันไม่รู้เรื่องแต่ว่าสุดท้ายมันต้องมองที่ปลายด้วยเนี่ยพอสุดท้ายมันไม่จบมันก็โดนคนละหมื่น เพราะมันผิดกฎหมายผิดกฎของคอนโด
ใช่ ก็เอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามีใจที่รักสัตว์จะเลี้ยงเราก็ต้องดูบริเวณที่มันเลี้ยงได้
ใช่
เนอะบ้านที่แบบว่าอยู่นอกเมืองหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คอนโดเขาก็มีคอนโดที่เป็น
เอาใจเขาใจเรา
pet friendly อ่ะก็ต้องย้ายไปอยู่ที่นั่นไง
ที่เขาให้เลี้ยงอะเนาะค่ะ
หูตัวใหญ่มากเอาจริงขนลุก
ตัวใหญ่จริง โอ้ยเอาไปเรื่องต่อไปแหมมิจฉาชีพนี่เขามาทุกรูปแบบจริงๆคุณผู้ชมมาทั้งให้โอนเงินหลอกให้เราเอานู่นไอ้นี่ไปขายบ้างแหละล่าสุดช่วงหลังๆที่คนโดนอยู่ก็คือกระแสท่องเที่ยวเมืองไทยมาแรงก็การจองโรงแรมเอ่ยการจ่ายผ่านแอปพลิเคชันก่อนเอ่ยแล้วโดนโกงกันเยอะมากนะ
ครับ ครับ
จ่ายเสร็จปุ๊บไปหน้าโรงแรมไม่มี
จ่ายให้ใครไปไม่รู้
จ่ายให้ใครก็ไม่รู้ อันนี้เหมือนกันเนี่ยเอามาเตือนภัยนะคะทั้งเจ้าของธุรกิจแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะโรงแรมแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่โดนนะคะผู้ต้องสงสัยเข้ามาแอบเอา QR code มาวางไว้แล้วมาถ่ายรูปคู่กับโรงแรมไว้ เจ้าของเอะใจไงไปดูกล้องวงจรปิดคาดว่าน่าจะเอารูปเนี่ยไปแอบอ้างในเพจ
โอ
เป็นหลักฐานในการโอนให้เห็นบรรยากาศของโรงแรมให้เชื่อว่าเป็นของจริง
้ ครับ
เป็นยังไงไปดูคลิปกันก่อนค่ะ นี่ค่ะเป็นกล้องวงจรปิดของโรงแรมแห่งหนึ่งนะคะที่ถนนท่าแพ อำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ
ครับ
บันทึกภาพพฤติกรรมผู้ต้องสงสัยเนี่ยค่ะวัยรุ่นชายหญิง คู่หนึ่งเข้ามาถ่ายรูปภายในโรงแรมค่ะ โดยมาทราบภายหลังจากการดูกล้องวงจรปิดเห็นไหมเขาเอาแผ่นอะไรมาวาง
อ่าฮะอ่าฮะเออ
น่ะเอาแผ่น QR code พกมาด้วย แล้วเอามาวางที่เคาน์เตอร์แล้วก็ถ่ายรูป
เออ ครับ
ก่อนจะออกไป
เออเอาแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
ทำไมเขาก็ปล่อยให้ถ่ายอ่ะ
เขาก็คิดว่าไม่ได้เอาอะไรมาวางแบบเหมือนถ่ายรูปเฉยๆเพราะเขาบอกว่าหนูเป็นนักศึกษาการพูดภาษาอังกฤษบ้างแบบพูดไทยได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนคือเข้ามาอยากจะสั่งอาหาร
ครับ เออ ครับ
ทำทีว่าจะสั่งอาหารคนที่ให้บริการอยู่บอกว่าที่นี่ไม่มีให้สั่งอาหารอย่างเดียวถ้าจะกินอาหารก็ต้องขยับไป ที่ร้านถัดไป
อ๋อโอเค
ที่นี่เป็นที่พัก เกิดขึ้นเมื่อเวลา 4 โมงของวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะแล้วก็รู้สึกเอะใจเอ๊ะดูแปลกๆดูเมื่อกี้เขาก็ทำมีการถ่ายรูปอะไรแปลกๆก็เลยไม่แน่ใจเนี่ยแหละมาตรวจเจอก็เอาไปลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานที่สภ.เมืองเชียงใหม่นะคะนางสาวฐานิตาผู้จัดการโรงแรมให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะบอกว่า
เออ
ชายวัยรุ่นอายุประมาณ 15-16 มากับผู้หญิงอายุประมาณ 20 กว่าปีเนี่ยทำทีเดินเข้ามาขอดูเมนูพูดไทยปนภาษาอังกฤษนะคะอยากกินอาหารแต่ผู้จัดการโรงแรมบอกว่าไม่มีงั้นหนูขอถ่ายรูปได้ไหมหนูเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอยากขอถ่ายรูปบรรยากาศไว้หน่อยไปส่งอาจารย์
อืม
อ้างว่าจะไปส่งอาจารย์คุณผู้ชมตอนแรกก็ไม่ได้สงสัยแต่ดีว่าเอะใจมาย้อนดูกล้องนี่แหละเนี่ย ก็เห็นเลยว่าแอบเอา QR code 2 อันมาวางบนเคาน์เตอร์เพื่อถ่ายภาพ
ครับ
แล้วก็ถ่ายเสร็จเก็บลงนะไม่ใครเห็นส่วนผู้หญิงที่มาด้วยกันทำเหมือนกันแต่เอาไปติดไว้ที่หน้าประตู
เออ เออ
ทำคนละมุม
โอ้
ติดหน้าประตูปุ๊บถ่ายภาพบรรยากาศหน้าโรงแรมเอาไว้ เมื่อเอา QR code มาตรวจสอบดูคุณผู้ชม เป็น wallet ชำระเงินค่ะรับชำระของทั้ง AirPay และอีกหลายแอปพลิเคชันของจีน
อ๋อนี่ผู้หญิงทำแล้วนี่ไง
นี่แปะแปะ แปะแล้วถ่ายรูป เชื่อว่าพอมาดูกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ย น่าจะเอาไปแอบอ้างเอาภาพของโรงแรมไปหลอกลวงนักท่องเที่ยวให้จองห้องพักและโอนเงิน โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวในประเทศจีนที่เขามีแผนจะมาเที่ยวเชียงใหม่อะเนาะ
อืม
ทั้งนี้โรงแรมก็ได้เข้าแจ้งความแล้วก็โพสต์เตือนละ แจ้งผู้ประกอบการในจังหวัดเชียงใหม่เพื่อให้ระมัดระวังมากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูมุมของเจ้าของโรงแรมนี้บ้างนายทวีอายุ
ครับ
73 ปีแล้วนะคะบอกว่าที่โรงแรมเนี่ยนะคะมีการบริการห้องพักแล้วก็โรงแรมมีการสะสมของเก่าอยู่เป็นจำนวนมากเลยทำให้ที่ผ่านมาก็จะมีคนมาขอชมและถ่ายภาพอยู่สม่ำเสมอแต่หลังจากนี้เขาบอกอุ้ยไม่ได้ละพอมิจฉาชีพเริ่มมาทำแบบนี้
อ๋อ ครับ
ต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้นใครที่จะมาถ่ายรูป มาจากโรงเรียนหรือหน่วยราชการอะไรต้องมีหนังสือละมาแสดงให้เห็นชัดเจน
อืม
เพราะว่าถ้าเอาไปหลอกลวงนักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะเขาบอกว่าโรงแรมอาจจะเกิดความเสียหายนอกจากโรงแรมเสียหายแล้วจังหวัดก็จะเสียหายไปด้วย
จริง
เชียงใหม่อะเนาะเมืองท่องเที่ยวด้วยยิ่งตอนนี้เขาก็ยอมรับว่านักท่องเที่ยวชาวจีนลดลงไปเยอะมากในช่วงนี้นะคะ
โอ้ ครับ
หากเกิดเรื่องเนี่ยถ้าเขาไม่เอะใจและมีคนโอนจ่ายไปจริงๆแล้วมาถึงหน้าโรงแรมปุ๊บเอ้า
จริง จริง
ฉันโอนเงินไปแล้วโดนหลอกซะแล้วอันนี้ก็จะเสียหายต่อการท่องเที่ยวด้วยนะคะ โอ้ทุกรูปแบบจริงๆนะ
อืม
น่ากลัวมากเวลาจะจองจะอะไรอย่างเงี้ยหลังๆชมพู่ก็ไม่กล้าจองทางเพจเลยนะพี่ก๊อฟโทรตรงมาที่โรงแรมเลย
ก็ต้องโทรเช็คด้วย
โทรตรงเลยดีกว่า
แต่เนี้ยสุดท้ายพอโอนไปก็จะไปเข้าบัญชีม้าใช่ไหม
บัญชีพวกเขาเองบัญชีส่วนตัว
จะบอกให้ฟังนะพวกที่คิดว่าบัญชีม้าไม่น่ากลัวเนี่ยผมไปสัมภาษณ์คนที่เขา เคยเข้าเรือนจำเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าผมจำข้อมูลเป๊ะๆไม่ได้นะแต่สมมติว่าคุณรับเปิดบัญชีม้าเนี่ยฮะ สมมุติ 2,000 2,500 เนี่ยคุณรู้ไหมคุณติดคุกเนี่ย เป็น5 ปีเลยนะ
หนักนะคะ
คุณอย่าไปเห็นแก่เงินไอ้500หรือ 1,000 2,000 นะ ติดคุกหลายปีนะครับแล้วเขาบอกว่ามีคนที่ทำบัญชีม้าติดคุกในเรือนจำเยอะมาก
ด้วยความอยากได้เงินค่าเปิดบัญชี 5,000 10,000 อะไรประมาณนี้อย่างล่าสุดอันนี้ก็ต้องระวังที่ยืมใช้ชื่อไม่ว่าจะเป็นลูกน้องเขาหรือว่าคนในองค์กรแบบยืมใช้ชื่อรับเงินหน่อยไม่มีอะไรหรอกเซ็นไปนี่ล่าสุดที่โดนไป300กว่าล้านไงเงินผ่านเข้าบัญชี
เนี่ย
เขาบอกเขาเป็นลูกจ้างเขาไม่รู้เรื่องแต่ว่าเจ้าของที่เอาบัญชีไปใช้หายไปแล้ว
จริงๆเตือนด้วยความหวังดีนะพวกบัญชีม้านะ
ค่ะ
อ่ะเพิ่มนิดนึงไหนๆก็พูดไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็บางคนเนี่ยทำบัญชีม้าเนี่ยนะ เปิดสมมติชมพู่เปิดกรุงเทพเสร็จใช่ไหม
จ้ะ
ชมพู่ไปเปิดชลบุรี ชมพู่ไปเปิดประจวบคีรีขันธ์ ติดคุกตามแต่ละที่นะจ๊ะ
ต่างกรรมต่างวาระเหรอ
เวียนไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อ
สมมุติทำผิดที่กรุงเทพติดไป5 ปีครบ5 ปีอีก5 ปีไปติดชลบุรีนะ อีก5 ปีไปติดประจวบนะแบบนี้เลยนะ
ต้องระวัง
น่ากลัวนะผมจะบอกให้
ระวังให้ดี
น่ากลัวนะบัญชีม้านะ อย่าได้ไปทำเลยนะคุณไม่คุ้มหรอก อ่ะมาดูนี้หน่อยอันนี้เหตุการณ์นี้แบบน่าตกใจมากมีหนุ่มคนหนึ่งฮะเขาซื้อรถที่ขับเคลื่อนระบบไฟฟ้ามา
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อ 2-3 วันที่แล้วฝนมันตกหนักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันศุกร์ ฝนตกน้ำท่วม
ลมพัดแรงด้วย
นะฮะหนุ่มคนนี้เขาก็จะไปธุระล่ะเขาก็พยายามจะฝ่าน้ำท่วมไปทีนี้เขาก็เช็คแล้วคุณผู้ชมเขาดูจากภาพแล้วในกล้องมันก็ท่วมประมาณสักแบบครึ่งล้อ
ยังพอลุยได้
ยังพอลุยได้นะแหมรถระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าไม่น่ามีปัญหาเขาก็ขับไปครับสุดท้ายฮะ แบตเตอรี่พัง จะต้องเปลี่ยนมูลค่า 480,000 บาท
โอ้
เอา
เห็นราคาแบตแล้วช้ำ
ไปดูข่าวนี้ฮะนี่ฮะค่อยๆดูไปอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งตกใจจาก 480,000 บาทนะฮะ คนคนนี้นะครับมาโพสต์ลงใน Facebook ฮะแล้วก็มีข้อความบอกว่าฝากเตือนเพื่อนๆผู้ใช้รถไฟฟ้าทุกท่านระวังน้ำท่วมน้ำขังช่วงนี้ด้วยนะครับ ผมเจอปัญหาแบตเตอรี่ลูกใหญ่เสียหลังจากขับรถไฟฟ้าไปห้างตอนฝนตก เส้นทางบังคับครับเลยต้องกลับรถใต้มอเตอร์เวย์ผมเช็คภาพแล้วน้ำมันไม่สูงมากไงเนาะมันไม่เกินครึ่งล้อก็เลยตัดสินใจค่อยๆขับไปช้าๆนี่แหละนะครับพอถึงห้างปั๊บก็เอารถเนี่ยเข้าชาร์จตามปกติ แต่หลังจากชาร์จไป1นาทีระบบตัดเนี่ยฮะมันตัดชาร์จทันทีเลยนะแล้วก็ขึ้นมาหน้าจอบอกว่า ฟังก์ชัน EV ถูกจำกัดและระบบขับเคลื่อนถูกจำกัดทั้งคัน แต่รถมันยังพอเคลื่อนได้ผมก็เลยขยับไปในช่องปกตินะครับแล้วไปเดินเล่นในห้างสัก2 ชั่วโมงกะว่าเดี๋ยวแห้ง
ค่ะ
แห้งก็เดี๋ยวมาชาร์จใหม่ กลับมาสตาร์ทปรากฏว่าสตาร์ทไม่ติด พวงมาลัยล็อกแอร์ไม่เย็นเข้าเกียร์ไม่ได้นะครับเรียกช่างมาช่วยฮะพยายามจ้ำแบตเตอรี่แล้วแต่รถก็ยังสตาร์ทไม่ได้นะครับก็ต้องเนี่ยฮะเอารถสไลด์มารับไป ผ่านไป2 วันช่างแจ้งว่าต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหญ่ซึ่งรถคันนี้ผมซื้อมายังไม่ได้ผ่อนเดือนแรกเลยครับ มีปัญหาซะแล้ว
อุ๊ย
ขอผ่อนก่อนก็ไม่ได้ แต่อย่างที่บอกไป
ค่ะ
อย่าเพิ่งตกใจ แบตเตอรี่มูลค่า 480,000 บาทนี้ โชคดีว่าอยู่ในประกัน
มีประกัน
ก็เลยไม่มีค่าใช้จ่าย ตกใจเหมือนกันตอนแรกเห็นข่าว เพิ่งซื้อรถมาต้องโดนค่าแบต 480,000 แต่โชคดีมีประกัน
ประกันมันได้กี่เดือนกี่ปีเนาะ มันเพราะว่า
ถ้าไม่มีประกันนะ
ก็480,000
และถ้าหากว่ามันใช้ไประยะยาวจนหมดประกันแล้วอะ
อุ้ย นี่คือข้อจำกัดเหมือนกันเนาะ
ใช่ คือเราต้องศึกษาด้วยนะ
ค่ะ
คือการขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้บอกว่าไม่ดีดีแหละมันประหียัดค่าน้ำมันแต่ว่าก็ต้องศึกษาด้วย
มันด ประหยัดมาก
นะฮะว่ามันเนี่ยไอ้ที่แพงจริงก็คือไอ้ค่าแบตเตอรี่นี่แหละ
อยากได้อยู่เนี่ย เพราะกลับชลบุรีบ่อยไงพี่ก๊อฟ
480,000 480,000
อย่าเพิ่งนึกถึงพังสิ เอาประหยัดน้ำมันก่อน
อ๋ออย่าไปนึกถึงพังก่อนนะ
เพราะเรากลับชลบุรีบางแสนบ่อยอะวิ่งออกมาแบบชาร์จจากกรุงเทพไปถึงชลบุรีชาร์จอีกหนึ่งรอบมันไม่ต้องใช้น้ำมันไง
ก็ต้องใช้คำว่าเขาแจ็คพอตแหละมันไม่ได้เป็นทุกคันนี่
เนอะ
แล้วแหมมันน้ำมันแค่ครึ่งล้ออ่ะใครจะไปคิด
ก็ไม่คิดว่ามันจะเข้าอะเนาะ อ่ะก็ต้องศึกษาให้ดีนะคะ
ครับ
ไปที่เรื่องราวต่อไปคุณผู้ชมค่ะไปติดตามภารกิจสำคัญดีกว่าค่ะของประธานคณะกรรมาธิการอุตสาหกรรมสภาผู้แทนราษฎรนะคะเขาได้เดินทางไปเยือนสปป.ลาวค่ะเพื่อความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศค่ะ นายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ค่ะ ประธานคณะกรรมาธิการอุตสาหกรรม สภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดราชบุรีเขต 4 ค่ะ ได้เดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ เพื่อเข้าเยี่ยมคารวะ นายบ่อเวียงคำวงดารา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีและการสื่อสารสปป.ลาว โอกาสนี้นะคะยังได้มีการร่วมหารือข้อราชการ เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศทั้งไทยและสปป.ลาวด้วยค่ะ ดีนะเชื่อมสัมพันธ์กันไว้ จริงๆ เพื่อนบ้านเราตอนนี้ก็บูมมากเหมือนกันนะ
ครับ
หลายที่น่าท่องเที่ยวมากๆเลย แล้วก็ผูกพันกันมาก็แลกเปลี่ยนกันไปมานะคะ
จ้ะ ครับพักสักครู่เนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ